สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคย กับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ผื่นคัน ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุของผื่นคัน เกิดจากการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคัน ดังนี้ 1. พืช 2. สัตว์ 3. แมลงสัตว์กัดต่อย ต่อไปเรามาดูอาการผื่นคัน เป็นผื่นหรือตุ่มเล็กๆ อาจเกิดเฉพาะที่ เช่น บริเวณหลังหน้าอก แขน ขา หรืออาจเกิดทั่วตัว และอาการคันบริเวณที่ผื่นขึ้น ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการผื่นขึ้น 1. ล้างบริเวณที่เกิดผื่นคันด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง แล้วซับให้แห้ง 2. ทายาแก้แพ้ หรือใช้แอมโมเนียหอม ทาบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่ว 3. ไม่ควรเกาบริเวณผื่นคัน เพราะอาจเกิดแผลถลอกและทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ 4. ผื่นคันจากตัวบุ้งจะมีขนเล็กๆ ของตัวบุ้งติดอยู่ ให้ใช้เทียนขี้ผึ้งลนไฟอ่อนๆ จนเทียนนิ่มขลึงบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่ว หลังจากนั้นล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาดแล้วซับให้แห้ง 5. ถ้ามีอาการผิดปกติอื่นๆ เช่น หายใจติดขัด หรือมีผื่นคันมากขึ้น ต้องรีบบอกพ่อแม่หรือครูให้พาไปพบแพทย์โดยเร็ว เพราะอาการอาจรุนแรงมากขึ้นและเป็นอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอาการผื่นคัน 1. ไม่เล่นในที่รกที่อาจมีพืช สัตว์ หรือแมลงที่ทำให้เกิดผื่นคัน 2. รู้จักสังเกตตนเองว่าสัมผัสสิ่งใดแล้วเกิดผื่นคัน และหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งนั้น สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย